ก็วันนี้นะครับก็จะให้มาดูนะครับว่า เออพอดีเราเลี้ยงผึ้งอยู่ นะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เรา นำหลอดนางพญานะครับหนึ่งรังนะครับ เข้ามาอยู่ในบ้านของเขานะครับ ก็เพื่อที่จะดูว่า ถ้าเรามีหลอดนางพญานะครับ แล้วก็ทำบ้านเขาให้ให้มืดนะครับ ให้ทึบนะครับ ว่าเขาจะอยู่ไหมโดยที่ยังไม่มีตัวนางพญานะครับ เพียงแค่เป็นหลอดนางพญานะครับ ที่จะกำลังจะเกิดนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ทำให้มืด ซึ่งหลอดนางพญาเนี่ยมันก็จะมีกลิ่น ของตัวนางพญาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังดูพฤติกรรมของผึ้งเลี้ยงนะครับ ว่า เขาจะสามารถที่จะ อยู่หรือไม่นะครับ อันนี้ถึงไม่อยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเอา รังข้างในนะครับ ไปไว้ที่เดิมได้นะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปทดลองเลยนะครับ ก็อันนี้ที่ที่ เอาน้ำตาลมาไว้ครับ เพื่อที่จะ สะดวกเขานะให้เขาอยู่นะครับ ถ้าเขาอยู่แล้วเราก็จะไม่เลี้ยงด้วยน้ำตาลน้ำหวานนะครับ ให้เขาหากินตามธรรมชาตินะครับ เพื่อที่ ให้เราจะได้น้ำผึ้งที่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เราเรา ทำวิธีการเลี้ยงนะครับ เลี้ยงเริ่มต้นนะครับ เพื่อที่ให้เขาอยู่ครับ สวัสดีครับ